มาเปิดประเด็นกันค่ะก็เรียกว่างานนี้แพแตกต่อไม่ติดทางด้านของธรรมนัสค่ะก็รีบชิ่งแฉรัฐมนตรีในพลังประชารัฐวิ่งล็อบบี้3พรรคใหญ่ค่ะเรียกได้ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ดุเดือดไม่แพ้ครั้งอื่นแต่ที่หลายๆคนค่ะกำลังจับจ้องเห็นทีจะเป็นกลิ่นความแตกแยกของพรรคพลังประชารัฐเพราะก่อนที่จะมีการเปิดศึกอภิปรายในวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ได้มีข่าวจากวงในที่น่าเชื่อถือค่ะหลุดออกมาให้ได้ยินถึงแผนการล้มพลเอกประยุทธ์ซึ่งเรื่องดังกล่าวค่ะก็น่าจะมีเค้าความเป็นจริงเพราะหากว่าดูจากการขยับของพลเอกประยุทธ์แล้วเชื่อว่ารอบนี้มีการวิ่งล็อบบี้อย่างหนักแน่นอน โดยล่าสุดค่ะในช่วงค่ำของวันที่ 1 กันยายน 2564 ทางด้านของวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังก็ได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็คลิปค่ะแถลงการของนายธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐผ่านทาง Twitter ส่วนตัวถึงประเด็นที่มีการล็อบบี้คะแนนเสียงอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยมีรายละเอียดว่าพลังประชารัฐแตกธรรมนัสแฉรัฐมนตรีในพลังประชารัฐรับงานมาวิ่งล็อบบี้สสพลังประชารัฐและเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ให้โหวตให้บางคนถามคนเป็นรัฐมนตรีสมควรทำอย่างนั้นหรือฝากถึง4ชอทำอะไรเพื่อบ้านเพื่อเมืองบ้างอย่าเห็นผลประโยชน์ส่วนตัว
รับใช้พี่น้องประชาชน ผมก็จะทำให้ดีที่สุด ตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากว่า ผมทำอะไรเพื่อบ้านเพื่อเมือง ทำอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนบ้างนะครับ ดังนั้น การจะมาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในรัฐบาลในครม.เดียวกัน ไม่ใช่พฤติกรรมของผมนะครับ พี่น้องจำได้ว่าที่เราคุยกันขอนแก่น หลังจากมีการเลือกตั้ง หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคตลอดเลขาพรรค ผมยืนยันว่าผมจะนำพาพรรคพลังประชารัฐให้เป็นสถาบันการเมืองที่มีความเข้มแข็ง เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ผมก็จะทำต่อไปหากยังมีโอกาสนะครับดังนั้นข่าวลือที่ว่าผมจะทำนู่นทำนี้ไม่จริงครับ มีแต่ข่าวที่ผมได้ยิน ขณะที่ผมเดินทางไปตรวจราชการเปิดโครงการคิกออฟนะครับการปลูกฟ้าทะลายโจรที่จังหวัดอยุธยา มีพี่น้องสสผมนะครับ หลายคนโทรมาหาผม ว่ามีหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคเล็กท่านหนึ่ง นะครับ เสนอ รับเงิน นะครับ เป็นผล นะต่างตอบแทน10 ล้านอย่างเงี้ย ผมก็ได้ยินมาตลอด แต่ยิ่งร้ายไปกว่านั้นนะครับ มีรัฐมนตรีในพรรคของผมนี่นะครับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยครับ รับงานมา ล็อบบี้สสเพื่อไทย ล็อบบี้สสประชาธิปัตย์ล็อบบี้สสพลังประชารัฐ ในการที่จะโหวตสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่ง ผมถามว่าการเป็นรัฐมนตรีมันสมควรทำอย่างนั้นไหม นะครับคุณควรเห็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง ไม่ต้องใครอะสี่ชอที่คุณว่าเนี่ยครับ ฝากไปบอกเขาด้วยว่าทำอะไรเพื่อบ้านเพื่อเมืองบ้าง อย่าเห็นผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับ อันนี้คือคำตอบของผมนะครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ